ค่
มา
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดี
อิงเอาเลย
เวลามี
ค่ะ
ลูกเวลา
น้อยไปเลยลูก
เอาเลยค่ะเวลาน้อย
น้อยไป
เอาอิงจ๋าการร่วมงานกับแบมแบมครั้งแรกที่
ค่ะ
สำหรับอิงความรู้สึกอิงเป็นไงบ้าง
มองตรง
รู้สึกดีใจมากค่ะ คือน้องอะเป็นน้องที่แบบว่าเราเห็นมาตลอดใช่ไหมเพราะเขาก็เป็นศิลปินแบบระดับโลกอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขาชวนมาเราก็ตกลงทันทีค่ะ เพราะว่าก็คิดว่าเป็นโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับศิลปินที่เขาแบบเก่ง แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่อิงว่าเขาตั้งใจมากจริงๆ เพราะว่าเขาทำเป็นภาษาไทยเลย
เออโจทย์เขายากไหมสำหรับ
อืม
เออโจทย์เขายากไหม
เรา
โจทย์เขาก็จริงๆได้เพลงชื่อว่าไฟเขียวค่ะเป็นเพลงที่ค่อนข้างน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เหมือนแบมแบมบอกว่าฟังเพลงพี่อิงอะมีแต่เพลงอกหัก
อ่า
เออ
ผมอะก็เลยอยากให้พี่อิงร้องเพลงสดใสใน
ใช่
อ่
อ๋อ
อัลบั้มอะไรเงี้ยค่ะ
า
ก็เลยได้เป็นเพลงไฟเขียวก็เป็นจริงๆอิงบินไปอัดร้องที่เกาหลีมาด้วยค่ะ แล้วน้องก็เป็นคนคุมอัดร้องเองเลยก็คือเก่งมากแบบ
โอ้ อ๋อ น้องคือคุมซาว
เขารู้ว่าเรามีแฟนไงเขาเลยอยากให้เราสดใส
ใช่
ว้า
ใช
เออ
่
น้องเขาเห็นคลิปไวรัลคอนเสิร์ตเราหรือเปล่า
ยังคือตัวหรือเปล่าเออเขาเลยอยากให้เราสดใสใช่
เออ
เขาเห็นแล้วเขาก็แซวหนูแล้ว
อ่า
อ๋อ
เรียบร้อย
อย่างเรื่องอย่างเพลงไฟเขียวมันเป็นไงบ้างฮะอะไรเลย
ก็เหมือนแบบว่าถ้าเออฉันเนี่ยเป็นคนแบบว่าถ้าเกิดเป็นเธอเนี่ยฉันจะให้ไฟเขียวหมดเลยก็เหมือนแบบว่า
โอ้
อ๋อ
ฉันจะได้หมดทุกอย่างก็เหมือนเราแบบไฟเขียวให้ใครสักคนแล้วแบบเออโอเคที่อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เข้ากับเออเข้ากับอิงตอนนี้เลย
อ๋อ
ก็ไปเออเราไฟเขียว
ก็เขียวค่ะ
เขียวเลยเหรอ
แต่ว่า
เขียวเลยเหรอ
ก็เขียวอยู่ไฟ
แต่
คือ
เขียวอยู่
ว่าไม่มีเขา
ทางโล่งเลยใช่ไหม
เออเออ
ก็ก็ดีขึ้นเออ
แต่ว่านักข่าวไม่มีโอกาสได้ถามอิงเลยเนอะอันนี้เป็นการ
ค่ะ
สัมภาษณ์ครั้งแรกไหมหลังจากที่วันนั้นเปิดตัวไป
หลังจากที่อุ๊ยใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่แหละ
เออเป็นยังไงทำไมถึงตัดสินใจเปิดตัวในคอนเสิร์ตใหญ่เราเลยอะ
จริงๆหนูไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวแล้วก็
อุ๊ยอ้าวเหรอ
หมายถึงว่าตอนที่เอ่อภาพที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือเป็นภาพที่เขาถ่ายมาก่อนหน้านั้นด้วยเพราะว่าตอนที่พูดขอบคุณจริงๆอ่ะไม่ได้ขึ้น โอ บี
อ่า
เออ
ใช่แต่คนอ่ะไปเหมือนเหมือนโยงกันเองแล้วก็เอารูปมาแปะกันเองแต่
อ๋อ
เอา
จริงๆอ่ะหนูตั้งใจว่าเออไม่ได้เปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะดันไปถ่ายพี่เต
อ่า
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 แล้วก็ถ่ายเฟยแล้วทีเนี้ยดันติด
อ่า
ติดเขามา
อยู่ข้างๆเฉยๆก็เลยทุกคนก็เลยคนนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่อ่า
แล้วพอเขาเปิดวาร์ปกันแล้วอะ
เป็นไงบ้าง
เราโอเคไหม
หนูก็ก็โอเคค่ะ
แล้วเขาโอเคไหมแล้วเขาโอเคไหม
แล้วเขาเขาโอเคไหมอ่ะ
เขาก็ตกใจเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนแบบเหมือนทั้งฟีดอะเป็นเป็นเป็นเรื่องนี้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
เออ
เออ
แบบเออตกใจแต่เขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลุ่มทวงคืนอิงล่ะฮะ กลุ่มทวงคืนอิงตอนนี้ยังไงคะล่มสลายไปหรือยัง
กลุ่มทวงคืนพี่อิง อาจจะเพิ่งอาจจะกำลังฟอร์มตัวใหม่อยู่หนูไม่แน่ใจแต่ว่าจริงๆแฟนคลับทุกคนเข้าใจค่ะน่ารักมาก
<laughs>
อ่า
เออ
อ่ะสุดท้ายฝากอัลบั้ม
เอาไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียวเพลงของเรา
ฝากแบมแบมหน่อยลูกผลงานเรากับน้องแบม
ได้ค่ะ
ซิงซิงเกิลนี้หน่อย
ก็เป็นเพลงที่สดใสสดใสในอัลบั้มของ Hometown นะคะของน้องแบมแบมนะคะก็ฝากด้วยค่ะชื่อเพลงอิงกับแบมแบมชื่อว่าไฟเขียวค่ะ
แล้ว
เออ แซวมากเลยอ่ะ รอฟังกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณอิง
อ่า
ไฟเขียว
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ชมพูเนอะ
อ่ะพี่อิงกล้องนี้นะคะลูกหนึ่งสอง
เวลามีน้อยใช้สอยประหยัด
โอเคจ้า
อิงอิงถอยหลังนิดนึงลูกมันติดไมค์ไปโอเค
ค่ะ
อ่ะอิงหันมาทางนี้ค่ะ
คุณอิงผ่านไป
อิง
อ่ะคุณอิงกล้องนี้นะ
ตอนนี้